โอ้ตอนแรกก็ว่าไกลแต่โชคดีที่ มีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองมา สะดวกสบายมากแต่ก็ ไม่นึกว่าแถวนี้จะมีร้านอิตาเลียนด้วยเหรอวะ หวังว่ามันต้องอร่อยนะ อ่ะคุณประสงค์
อ่ะ มาแล้วผมรออยู่ตั้งนานเนี่ย
โอ้โหอิตาเลียนเหรออิตาเลียนในย่านบางพลีเนี่ยนะ
อ้าวก็ไม่ร้านไม่เจ๋งจริงผมก็ไม่เรียกคุณมา
นี่ลงสถานีสีแบริ่งสายเหลืองมาเลยครบเลย อันนี้แนวยังไงเนี่ย
นี่ไง อิตาเลียนแท้ๆ แบบ homemade เลย
อ่ะไปเลยดีกว่า
เชฟนี่เป็นคนอิตาเลียนเลย
เหรอ
เออนี่แนวคุณเลยให้จับแพลง pairing กันได้ตามสบาย
ชอบมากแน่นอนเข้าไปลุยดีกว่าครับ
อ่ะไปไปดู
Buonissimo ชื่อร้าน
อ่ะ โอ้โหเปิดให้ด้วย
สวัสดีครับนี่อยู่กับกินตามประสงค์นะครับ
ใช่แล้วครับวัน
นี่วันนี้เดินทางมาจากทองหล่อโดยการนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็มาต่อสายเหลืองสายเหลืองนี่ทางถนัดชอบ
<laughs> ธนาคารสายเหลือง
แล้วก็ สายเหลืองแล้วก็มาลงนี่สถานีสีแบริ่งง่ายมากแล้วเข้าซอยอะไรมานะ
อ่า สีด่านหกครับ
อ่าโอเค
ไงเข้ามาประมาณ50 เมตรอยู่ขวามือเลย
ครับอันนี้คือร้านชื่อว่า
ต้องเอาให้เชฟออกเสียงให้ดีกว่า
อ่า
อาจจะ
Buonissimo
Buonissimo
บิออน Buonissimo
แล้วแนะนำพี่เออันนี้ไป
หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนครับเชฟครับ
อา เชฟอโดโฟ
ครับผม
หรือเรียกง่ายๆว่าคุณ
เขาเรียกคุณโฟครับ
โฟ
คุณโฟนะครับพี่โฟของเรานะครับผมให้เชฟแนะนำก่อนเลยครับว่าเชฟนี่เป็นชาวอะไรแล้วถึงมาเปิดร้านนี้ได้อย่างไรครับ
นะ
ผมเป็นคนอิตาลี
อ่ะ
แถวเวนิส
เวนิสครับ
เวนิสโห
ครับ แล้วก็อยู่หลายปีที่เมืองไทย
ฮะ
สมัยก่อนผมมาที่นี่ไม่มีร้านอาหารหรอกหมดเลยอยู่ในกรุงเทพแหละ
ครับ
อ๋อ
แล้วผมอยู่สมุทรปราการก็30 ปีแล้ว
ฮะ
ก็คิดถึงบ้าน เห็นไม่มีใครเขาตัดสินใจจะทำร้านอาหาร
ครับ
ผมตัดสินใจเอง
อ่า
ร้านอาหารอันนี้อยู่3 ปีแล้ว3 ปีกว่าแล้ว
ครับ
อ่าฮะ
เปิดช่วงโควิดครับ
โอ้
อืม
ใช่
เฮ้ย
โอ้แล้วเปิดช่วงโควิดแล้วตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยมีคนอีกครับพี่โฟครับ
โอ้เปล่าครับ
ขายดีเลยอะฮะ
ช่วงนั้นนะขายดีมากเลย
โอ้แบบสั่ง
อ๋อเพราะคนก็แบบไปในเมืองอะไรลำบากใช่ไหมครับคนแถวนี้ก็กินกันเลยอ๋อครับผม
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แล้วยิ่ง นี่เป็นแนวพิซซ่าด้วยน่าจะสั่งแบบไปกินที่บ้านกันเยอะเลย
ครับผม
ใช่ครับใครเคยไปอิตาลี
ครับ
ครับ
ก็จะเจอพวกในชาวบ้าน
อ่
อ่า
เขาเรียกว่าเป็น
า
เป็นแบบ homemade
ใช่ยังไงมันถ้าจะมาเที่ยวแบบที่เมืองไทยอยากกินส้มตำอร่อยไหม
อ่า อ่า
จะไปกินที่ไหนโรงแรมหรือที่ไหน
ก็ต้องกิน ก็ต้องข้างถนน street food
ถูกต้อง
อ่า
โอ้ย
ถ้ากินอิตาลีแท้ๆอร่อยๆก็ต้องแบบนี้แหละบ้านๆ
ใช่ครับ
อ่า
โอ้ยแนวชอบเลย <coughs> เหมือนแบบ <coughs> เป็นแบบ homemade recipe แบบสูตรคุณแม่อะไร
ครับผม
ของแต่ละครอบครัวครอบครัวใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
homemade แท้
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ๆอ่า
ใช่โหนี่ชอบมากเลยแนวนี้
แบบไม่ได้บอกว่ามาจากเวนิสแล้วเป็นอาหารเวนิสไม่ใช่คือแบบทั่วอิตาลีเลยใช่ไหมฮะ
อืม ไม่ใช่นี่ตัวอิตาลีที่ผมเดินทางผมไปหลายที่ของอิตาลี
อ่า
สำหรับบางงานอื่น แล้วก็เห็นตัวนี้ก็อร่อยอะไรอะไรก็มาฝึกกับเขา
ครับ ครับ
อ๋อ
สักอาทิตย์หนึ่ง10 วัน แล้วก็มาอบรมลูกน้อง
อ๋อได้สูตรมาแล้วก็ฝึกเองแล้วก็มากลับมาสอนน้องๆกันต่อให้มาช่วยกันทำ
ใช่ครับ ใช่
เอางี้ดีกว่านั้นเชฟช่วยแนะนำได้ไหมว่าเนี่ยเรามีอะไรมามั่งของที่ร้านนี้
เมนูนี้ครับ
เมนูนี้คืออะไรบ้างเริ่มจากตัวไหนก่อนดีครับ
อันนี้เริ่มจากนี้
ครับผม
อันนี้เป็น burrata caprese
บูราต้า
caprese ถ้าเป็น caprese ภาษาอิตาลีก็จะเป็นมะเขือเทศกับชีส
มะเขือเทศกับชีส
อ่าอ่า
ชีสทั่วไปก็ได้
ครับ
แล้วก็โดยที่เราก็มาใช้ มอสซาเรลล่าสด ก็เป็น
อ่า
burrata
บูราต้า
อ่า
burrata เป็นมอสซาเรลเป็นมอสซาเรลล่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับให้
เป็นมอสซาเรลล่าที่ยังไม่สำเร็จกำลังจะแห้ง
อ่า ครับ
ก็ข้างในเป็น creamy
ชอบมาก
ก็มาใส่ในมะเขือเทศมะเขือเทศอันนี้เป็นรุ่นเล็กอะรุ่น
ครับ
ลุ
ญี่ปุ่นอะ
อ๋อเดี๋ยวเลยญี่ปุ่นอันเล็ก
มะเขือเทศ อ่า
อ๋อ
ใช่ครับปกติอาหารอิตาลีกินแป้งเยอะขนมปังอะไรกันเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
ฮะ
มาเป็นมาแทนข้าวบ้านเรา
อาแทน
บ้าน
ครับผม
ข้าว
ที่เมืองไทย พิซซ่า bread พิซซ่าธรรมดา
ฮะ
ก็จะมีท็อปปิ้งคนละอย่าง
ครับ
ครับ
อันนี้ Parma ham rocket
ถามไม่ฮะ อ๋อ
rocket ก็ หายากเมืองไทยไม่ยากขนาดนั้นแล้วก็มีบ้างไม่มีบ้าง
ฮะ
ผมตัดสินใจปลูกเอง
นี่คือเอาเมล็ดพันธุ์มาจากอิตาลีเลยใช่ไหมฮะ
อืม ได้ข่าวว่าอย่างนั้น
ใช่
อ๋อ rocket แท้ๆเลย
นะฮะ
ใช่
แล้วแป้งทำเองด้วยใช่ไหมครับเป็น homemade
แป้ งตำเองผสมเองแป้งก็มี
ครับ
สามสามแบบ
ครับ
สามแบบนะครับ
มีแป้งที่เป็น character เขายืด
ครับ
สำหรับเขายืดพิซซ่า
อ่าครับ
แป้งที่เขาเก็บน้ำ แล้วก็แป้งที่ก็ แห้ง สีก็ออกแบบนี้เป็นพ่อแป้งชนิดหนึ่งชื่อ semolina
อ๋อ โอ
เซโมลิ้น่าครับ
ใช่ semolina เป็นแป้งที่ทำขนมปัง
ครับ
ครับ
ก็สีก็ออกใกล้เคียงกับขนมปัง
ครับ
ครับ
แล้วเส้นก็ทำเองใช่ไหมครับ
และ
เส้นก็ทำเอง
โอ้
เนี่ยมีสองแบบเลยใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ก็เป็นคาโบนาร่า
คาโบนาร่า
คาโบนาร่า
ใช่ไม่ได้ใช้ครีมเป็นไข่
อ้าว
โอ้
มาตี
โอ้ใช่ฮะ
มาตีไก่ไทยไก่เวลาร้อนนะก็ตีก็ออกเป็น
ครับ
ฮะ
creamy อยู่แล้ว
อ่
อืม
ปกติ
า
ใครก็ทำขนมปังขนมปังเออเวลาที่ทำขนมหวานก็ใช้ครีมของไข่อยู่ดี
โอ้เป็น ครับ ฮะ
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็อันนั้นน่ะเป็นซีฟู้ดหมึกดำ
หมึกดำนะโอ้
อ่า
ครับ
อันนี้ชอบ
แล้วอย่างแบบไอ้พิซซ่าหน้านี้เป็นหน้าอะไรฮะ
พิซซ่าหน้านี้เป็นซูกิเน่
ซุกินี่
ซูกินี่
ใช่
ซุกินี่
อ่าซูกินี่
ซูกินี่
อ๋อแตงแตงฝรั่งซุกินี่ครับ
อ่าซูกินี่แตงอ๋อซูกินี่
จะบอกแบบนี้อิตาลีเป็นพิซซ่าที่เขาขายทั่วไป
อ๋อเหรอ
ฮะ
ทำไม ใครก็ใครก็อยากกินหมูก็จะเพิ่มหมูก็ได้ใครก็ไม่อยากกินอะไรก็อยากแค่ผักอย่างเดียว
อ่า
ครับ
กินแบบนั้นก็ได้
แต่เวลามาที่ร้านนี่สั่งได้ว่าอยากได้แบบไหน
ได้
อ่า
ได้
เยี่ยมเลยอ่ะแล้วอันนี้เมนูสุดท้ายนี่คืออะไรครับ
อันนี้ อันนี้เป็น rocket ขาsausage อิตาลีไส้กรอกอิตาลี
อ๋อไส้กรอกอิตาลี
อ๋อ โหอร่อยเลยไส้กรอกอิตาลีนี่มีชื่อ
อ่า
ครับ
มาก
ก็ช่วงโควิดอะมีการตลาดไส้กรอก
อ่าอ่า
เราก็มาตัดสินใจก็มาหมักเอง
เอาหมักเองทำเองเลยเหรอฮะโอ้โห
ก็เริ่มหา recipe โทรหาบ้านอะไรบ้างทำยังไงบ้างอะไรจนสุดท้ายก็ได้เป็นรสชาติของไอ้แกงผาบาท
โอ้ โหสุดยอดมากถูกใจไหมคุณเอผมพาคุณมาเนี่ย
โอ้ วัตถุดิบหลายๆอย่างนี่ทำเองด้วยครับ
ส่วนมากเราก็ทำเอง
ใช่แล้วถึงรับปลูกเองด้วยและที่ชอบคือสูตร
ใช่
recipe ต่างๆแบบเป็นแบบ homemade เป็นแบบ
ใช่
บ้านๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อ่าอิตาลีอิตาลีแท้ๆเลยว่างั้นดีกว่า
ใช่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 โหถูกใจมากเลยครับ
ครับ
แต่รอบนี้ผมพาคุณมาถูกใจนะร้านนี้
โอ้นี่ถูกทางมากกินตามประสงค์นี่ถูกทางสุดๆใช่เพราะเราจะหิวแล้วใช่ไหม
เออ ไม่รบกวนเชฟแล้วเดี๋ยวเรามากินกัน ใช่แล้วเดี๋ยวเชฟก็ต้องไปทำอาหารต่อให้ลูกค้าคนอื่น
ได้ครับ
ครับผม
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณเชฟมากครับ
โอเควันนี้ขอบคุณเชฟมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ อ่ะอ่ะ
มา ไม่ไหวแล้วพี่เอ
ไม่ไหวกินตามประสงค์มาดูซิว่ายังไงแหม
โอ้โหนี่คุณไวกับผมอีก
อันนี้นี่ทางถนัดเลยอันนี้ชื่อว่าบูราต้านะ
แนวพี่เอเลย
ใช่
อันนี้เลือกร้านนี้มาเพราะแบบเพราะพี่เอเลยนะเห็นบ่นแบบอยากกินแบบแนวอิตาลีอะไรไป
โห ใช่อิตาลีนี่โหทางถนัดเลยอ่ะชอบมากแต่ว่าบางทีร้านแถวทองหล่อก็จะ มันก็จะคล้ายๆกันนะ
โหแต่มะเขือเขาแบบฉ่ำมากอ่ะ
นี่บูราต้ากินชีส
อืม มะเขือโคตรอร่อยอ่ะ
cherry tomato
เนื้ออร่อยอร่อยนี่อร่อยมาก
มะเขือปลูกเองด้วย cherry tomato มันจะแบบแนวพันธุ์ของพันธุ์ญี่ปุ่นนะลูกเล็กๆโดยขายตามมิลล่าก็แพงเหมือนกันนะแต่มันจะหวานเนี่ยกินง่าย โอ้เขาบอกว่านี่คือไส้กรอกอิตาเลียน
เขาทำเองไง
แล้วเขาทำเองเพราะช่วงโควิด สั่งมาไม่ได้
บอกเลยแบบอร่อยมากอันเนี้ย
ลองสิ
อืม แล้วกินคู่มะเขือเทศนะไม่ทำอ่ะ ระเบิดออกมาเลยอะ
แพนริง
อืม
คือมะเขือเทศชีส ไส้กรอกไวน์
อืม
ร็อกเก็ตมัน
มันกลมกล่อมอ่ะนะ
อืม
มันเข้ากันเลยอ่ะ คุณคาโบนาร่าไหมร้อน
มาคาโบนาร่าคาโบนาร่านี่เมื่อกี้เชฟโฟโดบอกว่าไม่ได้ใช้แป้งนะฮะ
ๆไม่ไว้ครีม
ไม่ได้ใช้ครีมพูดผิด
อืม
ใช้ไข่ นี่เขามีชีสให้ด้วยเผื่อไม่เข้มข้น
ใช่ ผมว่าเป็นคนมีปัญหากับคาโบนาร่ามาก
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบกินแบบร้านเนี่ยบางร้านมันครีมเยอะไง
อ๋อมันเลี่ยนเกินไป
ง่ายกินแบบ ไม่ไหวอ่ะแต่นี้ดิบดีมากนะ ดูแบบไม่มีความครีมมี่ไม่มีเยอะเกินไปอ่ะ
อืม เข้าใจแล้ว
และเส้นที่เขาบอกเขาทำเองด้วยนะ
มันจะไม่เลี่ยนมาก ครีมมันเลี่ยนกับไข่ไง
อืม
แล้วคนอิตาลีต้องทำนี้อันนี้ เราดูบอลหน่อยเห็นป่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อืมโห หอมมาก
อืม
อร่อย
เส้นทำเองด้วย เส้นนุ่มมาก นี่หมึกดำ เส้นหมึกดำนี่เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมมากในเมืองไทยสมัยก่อนเราก็จะไม่กล้ากินถูกป่ะแล้วก็
ได้กินเสร็จเนี่ย
ไอ้เงี้ย
ไม่รู้ไวน์หรือหมึกเยะแต่
ปากเปิดเลยดำหมดนะเดี๋ยวผมลองให้ก่อนเลยหมึกดำ
ฟันดำหมดเลย
ความที่เส้นทำเองเนี่ยมันความหนานุ่มมันจะเขาเรียกว่ากำหนดได้ความนุ่มความเด้ง อืม อร่อยว่ะ เป็นไง
อืมอร่อยหนึบ
อร่อยมากเดี๋ยวชวนมาร้านนี้ก่อน
วันนี้เสียดายพี่รักเขาติดถ่ายงานเลยมาด้วยไม่ได้
เสียดายมากเสียดายแทน
ช่วงโควิดที่บอกขายดีๆนี่คือพวกพิซซ่าพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่เพราะเขาสุดจะหาเป็นพิซซ่าเตาถ่านแล้วเขาก็ใช้แป้งเขาก็ทำเองด้วย
พี่เอ Parma ham ผมลองขนมปังธรรมดาเขานะ
อันนั้นคืออะไรนะสง
ไอเหมือนแบบว่าเขากินแทนข้าวอ่ะ
อ๋อถ้าเปรียบเป็น
คนอิตาลี ใช่เหมือนคน
ของไทยแล้วก็คือข้าว
ข้าวแต่คนอิตาลีเขาไม่กินข้าวไง
อ่า
อันนี้ก็เหมือนแบบใช้ขนมปังแบบกินแทนข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันไหนลองสิ
อืม
ก๊อบแก๊บเลยนะก๊อบแก๊บ
กรอบมากอร่อย
อ่ะเดี๋ยวขอลองอันนี้พิซซ่าหน้าปาม่า
อ่า
อืม
นะ
เลิศรส
ชุ่มฉ่ำนะ
อืม
ออกมุมมามซะแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยจริงอร่อย
อืม อันนี้เชฟเขาแนะนำ เขาเรียกเป็นหน้าแบบ
ซูกินี่
ซูกินี่เขาเรียกอะไรมาแตงกวาฝรั่งอ่ะ
แตงกวาเออ
แต่ว่า พื้นฐานเป็นแบบนี้ แต่ใครอยากใส่ หน้าอะไรเพิ่มเติมเข้าไปก็บอกได้
คือเหมือน
หมูเห็ดเป็ดไก่
เหมือนบอกมันเป็นสไตล์ homemade อ่ะ
ใช่
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรบอกเชฟก็ได้เชฟก็ทำให้แล้วนี่เขา
อืม
นี่สำคัญทำกันสดๆให้ดูตรงนี้เลยนะแล้วที่นี่พิเศษคือเตาเขาอะเป็นเตาถ่าน
อืม
เขาแล้วเดี๋ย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 วจะมีภาพให้ดูแบบมันเป็นถ่านเลยกองอยู่ข้างในเลยแบบอิตาลีแท้ๆเลย
อร่อยมากเฮ้ยต้องมาจริงนี่ที่ผมแนะนำนะ
ก็เหมือนที่บอกแบบใครจะไปคิด แถวนี้ไอ้ตรงนี้จริงๆเลขเส้นอะไรศรีนครินทร์
ก็อันนี้ก็เกิดมาทาง ก็ไม่ไกลสมุทรปราการศรีนครินทร์ไม่ไกลแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไกลมากเพราะรถไฟฟ้าเลยถึงหมด
เออก็สมุทรปราการใคร แล้วใครคิดว่ามีร้านอิตาลีดีๆแอบอยู่นี้ถ้าผมไม่พาคุณมา
ผมก็คงไม่เจอ ขอบคุณกินตามประสงค์มากครับ
เนี่ย ครับ เนี่ย
อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดอะไรก็กดไปมีอะไรให้กดก็กดไปนะครับ
<laughs> โอเค
ครับครับ ครับ
วาย นี่เขามีแบบเป็น homemade อ่ะมีของจำหน่ายด้วยคุณอยากกลับไปทำไปขายเอาไปซื้อกลับไปที่บ้านเองอะไรเงี้ย
นี่ไง เป็นอะไรน้ำมันมะกอกพริก
ใช่น้ำมันมะกอกน้ำมันพริก
พริกน้ำมันเออน้ำมันพริก
เออ